เกษตรง่ายๆสไตล์ผู้หญิง ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมผักโขมนะคะ ที่หว่านโดยเมล็ดพันธุ์ของเราเองค่ะ ผักโขมเราจะปลูกด้วยการหว่านนะคะ เอาเมล็ดมาหว่านบนร่องที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ วันนี้จะพามาชมผักโขมสองชนิดด้วยกันค่ะ เป็นผักโขมขาวแล้วก็ผักโขมใบชามค่ะ ผักโขมทั้งสองชนิดเนี่ยเป็นที่นิยมของท้องตลาดเลยนะคะ เดือนที่เหมาะสมสำหรับภาคใต้นะคะ ก็จะหว่านเดือนประมาณปลายเดือนกุมภามีนาเมษาค่ะ ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวนะคะเริ่มจาก
วันนี้ วันนี้ก็ถอนแล้วนะคะ
หว่านเลยนะคะ
ปลูกง่ายโตเร็ว
ประมาณยี่สิบวันค่ะระยะเวลาสั้นมาก
ขายดีด้วยค่ะ
ทำเงินได้เร็วด้วยค่ะ ราคาขายเนี่ยเราจะขายส่งอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ แต่ถ้าไปขายปลีกขายเองตามตลาดนัดนะคะ เราจะทำเป็นกรัมค่ะ เฉลี่ยแล้วกิโลนึงเราจะได้ตกอยู่ที่กิโลละ ห้าสิบ บาทกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยววันนี้จะพาไปถอนผักโขมขาวกันก่อนเลยค่ะ ผักโขมขาวนะคะ ลักษณะลำต้นของเขาจะอวบนะคะ จะอวบไม่อวบอยู่ที่การหว่านด้วยค่ะ ถ้าเราหว่านได้ห่าง ต้นก็จะอวบใหญ่นะคะ แต่ถ้าหว่านแบบชิดกันต้นก็จะเป็นต้นฝอยค่ะ ต้องใช้เวลานานกว่าที่กำหนดอีกค่ะ กว่าจะได้ต้นใหญ่แบบนี้นะคะ เมนูยอดฮิตของผักโขมนะคะ ก็คือแกงเลียงภาคใต้ค่ะ แล้วก็ผัดน้ำมันหอยนะคะ อร่อยมากขอบอกต้องลองสักครั้งค่ะ การถอนเนี่ยเราจะถอนต้นที่ใหญ่แล้วก็อวบไปก่อนนะคะ เพื่อแล้วก็เว้นต้นที่มันยังเล็กอยู่ให้มันได้โตขึ้นอีกหน่อยนึงค่ะ จะได้น้ำหนักนะคะเหนื่อยกันหรือยังคะ ถ้ายังไม่เหนื่อยเดี๋ยวจะพาไปถอนผักโขมใบชามต่อเลยค่ะ ไปกันเลย ลักษณะของผักโขมใบชามนะคะ ต้นของเขาจะแตกเป็นแขนงเยอะนะคะ ใบของเขาจะใหญ่ค่ะ เริ่มถอนกันเลยค่ะ การถอนก็เหมือนกันค่ะ เลือกต้นที่ โต อวบ ก่อนเลยค่ะ แล้วก็ต้นเล็กๆก็จะเว้นไว้ให้เขาได้โตขึ้นอีกค่ะ อย่าลืมทานผักกันเยอะๆนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ